เอาเงินค่าอาหารวันนั้นของฉันคืนมา
อะไรกันครับ ก็วันนั้นผมบอกคุณแล้วไงครับว่าผมจะเลี้ยงตอบแทนคุณบ้างถ้าเจอกันครั้งหน้า วันนี้ผมเช็คมาแล้วนะครับว่าอาหารแต่ละจานเนี่ยทำโดยเชฟระดับมิชลินสตาร์เลยนะครับเชิญคุณกินได้ตามสบายเลยครับถือซะว่าผมเลี้ยงตอบแทนคุณบ้าง
อยากให้ฉันเอาเงินคืนจากเจ้านายคุณแทนไหมล่ะ
ก็เอาสิครับ ผมเองก็อยากจะเล่าเรื่องคืนนั้นที่เชียงใหม่ ให้เจ้านายคุณฟังเหมือนกัน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าถ้าเจ้านายคุณได้ยินแล้วเจ้านายคุณจะว่ายังไงบ้าง
คุณนี่มัน มิจฉาชีพดีๆนี่เอง
คุณเองก็หลอกผมเหมือนกันนะครับ สนุกดีออกครับ เราที่เป็นคนแบบเดียวกันได้มาเจอกันแบบนี้ แต่ผมต้องขอขอบคุณตั๋วเครื่องบินที่คุณทิ้งไว้วันนั้นนะครับ ที่ทำให้ผมไม่ต้องโง่นาน ส่วนคุณเองคงจะเก็บผมไปฝันหวานหลายคืนเลยสิท่ากะว่า จับไฮโซได้คนหนึ่งแล้วใช่ไหมล่ะครับ ผมก็คิดอยู่ว่าคุณแจ๊บเป็นผู้ดีได้นานแค่ไหน ก็ไม่ได้นานเท่าไหร่นี่
นี่เฉพาะค่าที่คุณทำให้ฉันเสียเวลา
แล้วที่ทำให้เสียเงินล่ะครับ
ฉันจะเอาคืนให้มากกว่านั้นหลายเท่า
และผมจะรอนะครับ ครับคุณแอ้
คุณอยู่กับจาหรือเปล่าคะ
ไม่ได้อยู่แล้วครับ คุณแอ้มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรค่ะ
คุณแอ้อยากให้ผมไปตามคุณจาให้ไหมครับ
อ๋อไม่ต้องค่ะ
แล้วในงานคุณแอ้เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอครับ
ยังหรอกค่ะ คือแอเบื่อ อยากคุยกับคุณธมเมื่อกี้ได้เจอกันยังไม่ทันได้คุยกันเลยอ่ะ
เอาไว้คุณแอ้เสร็จงานแล้ว เราค่อยนัดเจอกันก็ได้นี่ครับ
ได้จริงเหรอคะ
ได้สิครับคุณแอ้
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเสร็จงานแล้วเดี๋ยวแอร์โทรหานะคะ
ได้เลยครับ เจอกันครับ
แกโมยืนทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยรีบเข้าไปแล้ว พาถึงไม่ทันคิวหรอก
โอ้ยอย่ายุ่งกับคุณแอ้
อะไรกันครับ ก็ไหนๆคุณทำให้ผมได้รู้จักกับคนที่ชื่อทิพยางแล้ว ผมก็แค่อยากจะรู้จักกับคุณทิพยางตัวจริง ก็แค่นั้นเอง
เธอดีเกินไปสำหรับคนอย่างคุณ
คุณไม่เอาเปรียบผมเกินไปเหรอครับ ที่คุณยังอยากจะอัปเกรดตัวเอง ด้วยการจับไฮโซสักคน ผมก็แค่อยากทำบ้าง ไม่ได้เหรอครับ
ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณทอแสงแม่ของคุณแอ้ คุณทอแสงไม่ปล่อยเรื่องแบบนี้ไว้แน่
เชิญเลยครับ ถ้าคุณคิดว่าวิธีนั้น จะทำให้คุณสามารถชนะผมได้
ฉันไม่มีทางแพ้เป็นครั้งที่สองหรอกค่ะ
ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไปปลายทางทางที่ใจเคยไขว่คว้ามันไกลไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางคนคนที่ดูเหมือนจริงใจบางคนคนที่ใครปรารถนาความจริงเป็นแค่เพียงภาพลวงตาไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง